เคยรู้สึกหงุดหงิดกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันไหมครับ อย่างแบบคืนวิดีโอช้าแล้วโดนค่าปรับอะไรแบบนี้
อืม เคยค่ะ น่าจะเคยกันหลายคนนะคะ
ใช่ครับ คือเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้มันเริ่มคล้ายๆ แบบนั้นเลยนะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด มีผู้ชายคนหนึ่งเขาคืนวิดีโอเรื่องอโปโล สิบสาม ช้าไปหน่อย
ค่ะ แล้วก็โดนปรับไป สี่สิบ บาท ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สี่สิบ บาทเอง แต่ความรู้สึกแบบไม่ค่อยพอใจเล็กๆ ในวันนั้นนะครับ มันกลายเป็นจุดเริ่มต้นของบริการที่ เอ่อ พลิกโลกการดูหนังไปเลย
Netflix นั่นเองนะคะ
Netflix ครับผม
ค่ะ ไอ้เรื่องค่าปรับ สี่สิบ บาทนี้ก็เหมือนเป็นเรื่องเล่าคลาสสิกของเขาไปแล้วเนาะ แต่ว่าเบื้องหลังความสำเร็จระดับโลกเนี่ย ก็คือคุณ Reed Hastings
ครับผม Reed Hastings
ซึ่งเส้นทางชีวิตเขาก็น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ คือเขาไม่ได้มาจากครอบครัวที่ทำธุรกิจอะไรใหญ่โตมาตั้งแต่แรก
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ เกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แล้วก็เรียนจบด้านคณิตศาสตร์ ซึ่งเอ่อก็น่าจะส่งผลต่อวิธีคิดของเขาพอสมควรนะคะ การคิดเป็นระบบ การมองหาแบบแผน การแก้ปัญหาอะไรแบบนี้
แล้วเหมือนเคยได้ยินว่าเขาเคยไปเป็นอาสาสมัคร Peace Corps ด้วย สอนหนังสือที่แอฟริกา อันนี้จริงไหมครับ
จริงค่ะ ไปสอนคณิตศาสตร์ที่สวาซีแลนด์ก็อาจจะดูไม่เหมือนโปรไฟล์ของผู้ก่อตั้งบริษัทเทคทั่วไปเท่าไหร่เนอะ
ใช่ครับ ดูแตกต่าง
ค่ะ แต่ประสบการณ์ตรงนั้นก็น่าจะเปิดมุมมองให้เขาเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็คงได้ฝึกทักษะการแก้ปัญหาในสภาพแวดล้อมที่อาจจะทรัพยากรไม่ได้เยอะมาก
อืม
พอกลับมาทำงานด้านซอฟต์แวร์ คือเขาก็ไม่ได้เป็นสไตล์แบบ ซี อี โอ ที่พูดเก่งออกหน้ากล้องบ่อยๆ อะไรแบบนั้น
ครับ
แต่จะเก่งเรื่องการมองเห็น
อืม
เรียกว่าความไม่มีประสิทธิภาพในระบบต่างๆ มากกว่า
อ๋อ
แล้วก็คิดหาวิธีที่ดีกว่า อย่างเคสค่าปรับวิดีโอเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องเงิน สี่สิบ บาทนะคะ
ครับ
แต่มันคือความรู้สึกว่า เฮ้ย ระบบนี้มันมันไม่ค่อยโอเคสำหรับลูกค้าเลย มันไม่เข้าท่า
เข้าใจเลยครับ แล้วไอเดียส่งหนังทางไปรษณีย์มันก็มาจากตรงนี้
ใช่ค่ะ คือแก้ที่ต้นเหตุเลย แทนที่จะไปหาวิธีปรับปรุงระบบค่าปรับที่มันยุ่งยาก เขาก็สร้างระบบใหม่เลยที่มันไม่ต้องมีค่าปรับ
อ๋อ
ค่ะ ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด Netflix ก็เลยเปิดตัวด้วยโมเดลธุรกิจที่แบบต่างจากชาวบ้านเลยตอนนั้น
ต่างยังไงครับตอนนั้น
ก็คือเป็นระบบสมาชิกรายเดือน จ่ายเหมาไปเลย แล้วก็เช่า ดี วี ดี ได้ไม่อั้น ส่งให้ถึงบ้านทางไปรษณีย์
โห สะดวกเลย
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญคือ คืนเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่มีค่าปรับเลย
ไม่มีค่าปรับ อันนี้น่าจะจุดขายสำคัญเลยนะครับ เทียบกับร้านเช่าแบบเดิมๆ อย่าง Blockbuster ตอนนั้น
ใช่เลยค่ะ ตอนนั้น Blockbuster คือยักษ์ใหญ่มาก ๆ ใครๆ ก็คิดว่า Netflix เป็นแค่รายเล็ก ๆ คงคงไปไม่รอดหรอก
แต่สุดท้ายก็รอดนะครับ แถมยัง โอ้โห พลิกเกม ครั้งใหญ่เลยตอนเปิดตัว Streaming ปี สองพันเจ็ด
อันนั้นคือการปฏิวัติตัวเองครั้งสำคัญเลยค่ะ แล้วก็ปฏิวัติอุตสาหกรรมบันเทิงไปเลย
ครับ
การเปลี่ยนจากส่งแผ่น ดี วี ดี มาเป็นการสตรีมมิ่งผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันทำให้การดูหนังดูซีรีส์มันง่ายขึ้นแบบ โอ้โหก้าวกระโดดเลย
คือไม่ต้องรอไปรษณีย์แล้ว
ไม่ต้องรอ ไม่ต้องกลัวแผ่นหาย แผ่นเป็นรอย กดปุ๊บ ดูปั๊บ
อืม
มันก็เลยสร้างวัฒนธรรมการดูแบบใหม่ขึ้นมา ที่เราเรียกกันว่า binge watching ดูรวดเดียวจบไปเลย
ใช่ใช่ติดกันงอมแงมเลยทีนี้
ค่ะ แล้วผลกระทบมันก็มันกว้างมากนะคะ ตั้งแต่สตูดิโอใหญ่ ๆ สถานีโทรทัศน์ คือทุกคนต้องหันมามองต้องปรับตัวตาม Netflix หมดเลย
แล้วก็ยังไม่หยุดแค่นั้นด้วยนะครับ เห็นว่าก้าวไปอีก step หนึ่งเลย คือสร้างคอนเทนต์ของตัวเอง
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกก้าวที่แบบต้องบอกว่ากล้าหาญมาก ๆ ของ Netflix นะคะ การตัดสินใจสร้าง Original Content
ครับ เริ่มจากเรื่องอะไรดัง ๆ นะครับตอนนั้น
House of Cards ค่ะ ปี สองพันสิบสาม เรื่องนี้คือประสบความสำเร็จมาก ได้รางวัลเยอะแยะเลย
อืมหืม
มันพิสูจน์ให้เห็นเลยว่าแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเนี่ยก็สร้างคอนเทนต์คุณภาพสูงระดับรางวัลได้เหมือนกันนะ ไม่ใช่แค่ซื้อของคนอื่นมาฉาย
ทำให้ Netflix ไม่ใช่แค่คนกลางแล้ว แต่เป็นผู้ผลิตเองเลย
อืม ถูกต้องค่ะ กลายเป็นผู้ผลิตคอนเทนต์รายใหญ่ของโลกไปเลย มีอำนาจต่อรองสูงขึ้น เยอะ แล้วก็ดึงดูดสมาชิกด้วยซีรีส์หรือหนังที่มีเฉพาะบน Netflix เท่านั้น
สุดยอดจริง ๆ ครับ แล้วอะไรคือเคล็ดลับเบื้องหลังความสำเร็จ การปรับตัวที่มันมันเรียวขนาดนี้ครับ เห็นว่าวัฒนธรรมองค์กรเขาก็มีส่วนสำคัญมาก
ใช่เลยค่ะ หัวใจสำคัญมาก ๆ คือวัฒนธรรมองค์กรที่เขาเรียกว่า อิสระและความรับผิดชอบ
หรือ freedom and responsibility
ใช่ค่ะ คือแนวคิดของคุณ Hastings เนี่ย เขาเชื่อว่าต้องจ้างคนที่เก่งมากๆ มาก ๆ เข้ามา แล้วก็ให้อิสระเขาเต็มที่เลยในการทำงาน
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันก็คาดหวังความรับผิดชอบสูงสุดจากคนนั้นๆด้วย คือเชื่อใจแต่ก็ต้องรับผิดชอบผลงานนะ
ฟังดูดีนะครับ ให้อิสระเต็มที่
ค่ะ อย่างเช่น เขาไม่มีนโยบายจำกัดวันลานะคะ ไม่มีการมานั่งจับเวลาเข้าออกงานอะไรแบบนั้นเลย
จริงเหรอครับ
จริงค่ะ แต่เขาก็มีสิ่งที่เรียกว่า keeper test
Keeper Test คืออะไรครับ
คือผู้จัดการต้องถามตัวเองอยู่ตลอดค่ะว่า ถ้าลูกน้องคนนี้คิดจะลาออก เราจะพยายามรั้งเขาไว้สุดชีวิตเลยหรือเปล่า
อ๋อ
ถ้าคำตอบคือไม่
อืม
ก็อาจจะต้องปล่อยเขาไป เพื่อให้องค์กรมีแต่คนที่เก่งจริง ๆ แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุดเท่านั้น
โห ฟังดูเข้มเหมือนกันนะครับเนี่ย
เข้มค่ะ แต่ก็คงเป็นเหตุผลที่ทำให้องค์กรมันเคลื่อนตัวได้เร็วมากๆ แล้วก็มีแต่คนเก่ง
แล้วก็มีเรื่องการเปิดอกคุยกันด้วยใช่ไหมครับ
ๆ ใช่ค่ะ อันนั้นก็สำคัญมาก คือการส่งเสริมให้พนักงานกล้าพูดความจริงกันอย่างตรงไปตรงมา หรือที่เขาเรียกว่า radical candor
ครับ
แม้แต่การให้ feedback กับผู้บริหารระดับสูงก็ทำได้ เพื่อให้ปัญหาต่างๆ มันถูกหยิบยกขึ้นมาคุย มาแก้ไขได้เร็วที่สุด
อื ม
วัฒนธรรมแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้ Netflix กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ๆ ได้หลายครั้งเลย ตั้งแต่เปลี่ยนจาก ดี วี ดี เป็น Streaming หรือการทุ่มเงินมหาศาลสร้าง Original Content
พอจะเห็นภาพเลยครับ สรุปแล้วเรื่องราวของ Netflix กับ Reed Hastings เนี่ย บทเรียนสำคัญสำคัญที่เราพอจะหยิบไปใช้ได้มีอะไรบ้างครับ
อืม บทเรียนสำคัญนะคะหนึ่งเลยก็คือปัญหาเล็กๆ หรือความหงุดหงิดใจเล็ก ๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย บางทีมันอาจจะซ่อนโอกาสทางธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ไว้ก็ได้นะ
เหมือนเรื่องค่าปรับ สี่สิบ บาท
ใช่เลยค่ะสองคือการสร้างระบบใหม่ที่ดีกว่าไปเลย อาจจะเป็นทางออกที่ดีกว่าการพยายามไปแก้ไขปรับปรุงระบบเก่าที่มันมันไม่มีประสิทธิภาพแล้ว
ครับ สร้างใหม่เลย
สาม คือการกล้าเปลี่ยนแปลงตัวเอง ปรับตัวอยู่เสมอ แม้กระทั่งในตอนที่เราเป็นผู้นำตลาดอยู่แล้วก็ตาม อันนี้คือหัวใจสำคัญของการอยู่รอดในระยะยาวเลยค่ะ
อืม ข้อนี้สำคัญมาก
ค่ะ และสุดท้ายก็คือเรื่องวัฒนธรรมองค์กรที่ส่งเสริมคนเก่ง ให้อิสระ แต่ก็ต้องมาพร้อมความรับผิดชอบสูง อันนี้เป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญมาก ๆ ที่ทำให้องค์กรสร้างนวัตกรรมและเคลื่อนที่ได้เร็ว
น่าคิดตามมาก ๆ ครับ โดยเฉพาะไอ้เรื่องการมองปัญหาเล็ก ๆ รอบตัวเราเนี่ย
ใช่ค่ะ บางทีความไม่สะดวกสบาย หรือความรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมระบบเนี้ยมันยุ่งยากจังที่เราเจออยู่ทุกวันเนี้ย
ครับ
ใครจะไปรู้มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของไอเดียที่เปลี่ยนโลกได้เหมือนกัน เหมือนที่เกิดขึ้นกับ Netflix ก็ได้นะคะ
จริงด้วยครับ ความรู้สึกขัดใจในวันนี้ อาจจะนำไปสู่การสร้างสรรค์สิ่งที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้าได้
ก็เป็นไปได้ค่ะ น่าลองสังเกตดูนะคะ